สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ พระเครื่องหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ จังหวัด ปทุมธานีนะครับ อันนี้เป็นพระเครื่องนะครับ ออกปี 2506 นะครับ ทันตัวหลวงพ่อนะครับ ข้างหลังนะครับจะเป็นเหรียญปี 2506 นะครับ นี่องค์ประกอบก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทั้งหน้าหลังข้างนะครับ จะมีการฝนข้างๆแบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระสมเด็จนะครับ ขนาดจะมีความใหญ่ครับ เรื่องตรงใต้ฐานนะครับ จะฝังตะกรุด2ดอกนะครับ จุดสังเกตนี่คือต้องสังเกตที่ตะกรุดเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีรอยปาดเล็กๆน้อยๆนะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อปี 12 นักษัตรนะครับ ซึ่งเป็นพระเกจินะครับ เพียงไม่กี่รูปนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ที่ทำ ผง 12 นักษัตรนะครับ เสริมดวงเสริมชะตานะครับ พี่ท่านใดนะครับ มีนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ หรือพี่ท่านใดจัดหาอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ทาง ID Line ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมรับเช่านะครับ ส่งมาดูได้นะครับ สวยๆก็น่าจะเป็นหลักพันนะครับ ตามสภาพเลยนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ นี่ลองดูพิมพ์นะครับ เนื้อหาให้ชัดเจนนะครับ หรือ ถ้าพี่ๆท่านใดมีนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ สามารถส่งมาให้ผม ดูได้นะครับ หรือให้ผมลองประเมินราคานะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อซื้อขายกันได้นะครับ นี่ลองดูขนาดครับ ผมมาเทียบกับเหรียญ5นะครับ นี่คือขนาดครับ พระสมเด็จพิมพ์นี้นะครับ จะมีขนาดใหญ่พอสมควรเลยครับ ถ้าลองเทียบกับเหรียญ5ดู เนาะ พี่ๆท่านใดมีนะครับ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ลองส่งรูปมา ดูกันได้นะครับ หรือมีพระพิมพ์อื่นครับ ของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ